ข้อที่ 22 ค่ะ ข้อมูลชุดหนึ่งเรียงจากน้อยไปหามากดังนี้นะคะ ก็จะมี A 11 15 ไปเรื่อยๆจนถึง B นะ แล้วก็ 36 41 47 53 นะคะ อันนี้เรียงจากน้อยไปหามากเรียบร้อย ข้อมูลชุดนี้มีมัธยฐานเท่ากับ 28 เฉลี่ยเลขคณิต 28.5 ถามหาพิสัยนะคะ โอเค อ่ะ พิสัยเหรอ พิสัยก็คือตัวที่ค่า max อะค่ะ ลบค่า min ของข้อมูล max ตัวนี้เป็น 53 ลบ min คือ a โอเค เราต้องหา a โอเคนะ อย่างแรกเลยนะ หา a เสร็จแล้วเขาบอกว่าข้อมูลชุดนี้มีมัธยฐานเท่ากับ 28 ตัวกลางนะคะ มัธยฐาน 28 28 ข้อมูลมีกี่ตัวเนี่ย 10 อ่ะ ข้อมูลมี 10 ตัว ข้อมูลมี 10 ตัว เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ เนี่ย ที่เราจะเอามาหามัธยฐาน เอามาหาก่อนละกัน ตัวเม็ดเนี่ย มีค่า 28 28 จะเท่ากับ 25 บวก b นะคะ แล้วก็หารด้วย2ค่ะพี่ปั้นเริ่มแก้สมการหาค่า b เลยแล้วกันนะคะ ตัวนี้ได้เป็น 56 เท่ากับ 25 บวก b boy นะคะ b boy ของน้องก็คือ 56 ลบ 25 นั่นเองนะคะ ตอบ 31 b ได้ 31 แล้วนะตัวแรก ถัดไปตัวx bar ที่เราจะเอามาหารนี่นะคะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือมีค่า 28.5 นะคะ พี่ปั้นก็เอาตัวเลข data ทั้งหมดอะค่ะ บวกกัน แล้วก็หารด้วย 10 แล้วก็ค่อยเท่ากับ 28.5 นั่นก็คือเป็น x bar ที่เขาต้องการนะคะ x bar นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น 28.5 เท่ากับ a บวก 11 บวก 15 บวก 18 บวก 25 บวก b บวก 36 บวก 41 บวก 47 แล้วก็บวก 53 นะคะ แบบนี้ โอเคนะ แล้วก็หารด้วย 10 อย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้ว่า b boy เนี่ยเราได้แล้วนะคะ ว่าไอตัวเนี้ยเป็น 31 หนูก็แทนค่าไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปั้นก็จะได้ว่า 28.5 นะ เท่ากับ a บวกพอเอา 31 ลงไปแทนค่าแล้วนะคะ แล้วนำตัวเลขบวกกันเลยนะคะ ได้ 277 อันนี้หารด้วย 10 นะคะ เพราะฉะนั้นเอา 28.5 คูณ 10 ได้ 285 จ้ะ เท่ากับ a บวก 277 นะคะ เพราะฉะนั้น a เนี่ยก็คือ 285 ลบด้วย 277 เท่ากับค่า a a เป็น 8 สวยๆ แบบนี้นะคะ a เป็น 8 นะ a เป็น 8 เขาถามหาอะไรเอ่ยพิสัย ในเมื่อ a เป็น 8 แล้วนะ นี่เราก็แทนค่าลงไป 53 ลบ 8 จ้ะ ได้ 45 นี่คือคำตอบสุดท้ายนะคะ